ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไปในทันทีนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับกับการอัปเดตในทุกประเด็นสำหรับโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตาเกียงไกรทั้งการเตรียมทีมในช่วงโค้งสุดท้าย VNL อัปเดตอาการบาดเจ็บการฝึกซ้อมเป็นอย่างไรมีรายละเอียดเยอะขนาดไหนมาฟังกันพร้อมทั้งเสียงสัมภาษณ์ของพรพรรณเกิดปราชญ์ครับเปิดใจวิธีการเล่นวอลเลย์บอลในลีกสหรัฐอเมริกานะครับพร้อมปัจจัยสำคัญที่ทำให้เธอกลับมาพังงาดพร้อม passion ในการเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้ง แล้วก็ยังมีเสียงสัมภาษณ์ของกัปตันทีมป้ายแดงอย่างอัจฉราพรคงยศด้วยนะครับขอบคุณคลิปคอนเทนต์จาก SMM Sport ด้วยนะครับที่ทำให้เราได้อัปเดตสถานการณ์แบบนี้นะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการคัดเลือกตัวอยู่นะครับ เราฝึกซ้อมกันมาเนี่ยก็สักพักหนึ่งแล้ว ใน week ที่แล้วเรายังไม่ครบนะครับ week นี้เราเป็นวันที่ 2 เป็นวันที่ 2 ที่เราครบทีม เมื่อวานนี้เราก็ซ้อมดี เราจะทำทีมให้มัน balance ซึ่งน้องรุ่นใหม่ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วม ผมกำลัง sharing ในเรื่องของ experience ในแต่ละกลุ่มในการฝึกซ้อมวันนี้เดี๋ยวก็จะได้เห็นว่า มีทั้งในกลุ่มแต่ละกลุ่มมันจะมีทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องเข้าอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะดูความสมดุลที่สุด แล้วก็ ขีดความสามารถในการเล่น เช่นวันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสในเรื่องอะไรในเรื่องของ Side out system คือระบบของการทำเปลี่ยนเสิร์ฟ เราจะต้องทำเปลี่ยนเสิร์ฟให้ประสบความสำเร็จ และดูว่ามันติดขัดอะไรในกลุ่มที่เราจัดนักกีฬาไว้ 4 กลุ่มนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ break point system ก็จะดูว่าระบบการเสิร์ฟเขาเสิร์ฟไปยังเป้าหมายที่เราต้องการได้ไหมความเร็วได้ไหม แล้วก็การสกัดกั้นนะว่าเขาสามารถที่จะสกัดกั้นในระบบดีไหม เช่นบอลแรกของวันนี้ที่ทีมชายจะเล่นเป็นตุรกีเนี่ยเขามีความเข้าใจไหม ซึ่งวันนี้ก็ทุกคนก็ได้ดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวที่จะเล่นนะก็ต้องมาทดสอบกัน คงต้องใช้เวลานิดนึงนะ ผมยังไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าใครจะลงเล่นใครจะได้ไปยังไง ต้องขอเวลาหน่อยเพราะเพิ่งซ้อมแค่วันที่ 2 ที่คบกันนะครับ ก็ใจเย็นๆหน่อยก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ผู้สื่อข่าวพี่น้องทุกท่านที่ได้ให้ความสนใจและก็ติดตามนะครับ พวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราดีที่สุดนะครับ เราก็ยัง ทำงานด้วยความรอบคอบ แล้วก็ด้วยความชัดเจน แล้วก็ด้วยความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำคือภารกิจนะทุกคนได้รู้หน้าที่นะว่าแต่ละคนจะต้องทำอะไรบ้างนะตอนนี้ทุกคนพยายามที่จะทำร่างกายให้แข็งแรงนะแล้วก็เรื่องของจิตใจเรื่องของสปิริตเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยหลังจากที่ประชุมกันแล้วนะหลังจากที่ฝึกซ้อมมาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะดูเรื่องของการพัฒนาเทคนิคนะเทคนิคก็มีทั้งเทคนิคส่วนบุคคล แล้วก็เทคนิคในของทีม เทคนิคบุคคลก็เป็นเรื่องของ skill ต่างๆ เช่น การเสิร์ฟ การรับเสิร์ฟ การรับตบ การสกัดกั้น หรือการตบบอล อันนี้เราก็ต้องโฟกัสไปในคุณภาพในระดับ World Class ซึ่งมันก็ต้องซ้อมอย่างหนักนะครับ ส่วนในคุณภาพทางด้านแท็กติกก็เช่น อย่างวันนี้เราก็ต้องพูดถึงเรื่องแท็กติกแล้วการจะทำ side out ยังไง จะทำ break point ยังไง ก็ต้องมีความเข้าใจ มีความละเอียดอ่อนในการเล่นทีม แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคให้ได้ เพราะว่าการไปแข่งขัน VNL เนี่ยถือว่าเป็นครู ที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรานะ เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ย World Class ทั้งนั้น World Ranking ก็สูงกว่าเรางั้นเราไม่ได้ง่ายหรอกที่เราจะเอาชนะเขานะ มันก็เป็นเรื่องของกีฬา แต่ความพยายามที่จะได้ชัยชนะอันนี้สำคัญมากสำหรับพวกเรานะ เราก็จะเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน ก็ฝาก แฟนๆกีฬาช่วยเป็นกำลังใจ และก็เชียร์น้องๆเด็กๆนักกีฬาของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ พวกเราจะทำหน้าที่กันเต็มที่นะครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับ ทุกคนนะเราได้ซ้อมร่วมกันมาเมื่อวานนี้วันแรกนะชมพู่ก็มาตั้งแต่เช้าละเช้าแล้วก็เย็นเขามารายงานตัวเมื่อวันอังคารนะตามที่ ได้คุยกันไว้นะครับ เราก็ได้คุยกันนะครับ แล้วก็ชี้แจงเรื่องของแผน strategy แผนเมื่อวานนี้ก็ซ้อมดีมากนะเราลงระบบด้วยกันนะครับ ชมพู่มาก็ มีสุขภาพแข็งแรงดีนะทุกคนก็ดีใจนะก็ได้ซ้อมกันอย่างสนุกสนานนะครับนะ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจกันทุกคนนะครับ แล้วก็ถือว่าก็เป็นมิติที่ดีที่ทีมเราได้มา รวมทีมคบกันแล้วนะถึงแม้ว่าอาจจะช้าหน่อย แต่ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ไม่ถึงขนาดที่จะแย่นะครับ เราก็คงจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของ ความพร้อมในการแข่งขันนะต่อเนื่องนะจากวันนี้ไปเราก็มีเวลาอีกไม่มากนะประมาณ 10 วันหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ การบาดเจ็บจริงๆบุ๋มบิ๋มนะอยู่ในโปรแกรม Recovery อยู่นะเขาบาดเจ็บมันเป็นบาดเจ็บเรื้อรังครับไม่ได้ว่าเป็นบาดเจ็บใหม่นะซึ่งก็อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์ทีมกายภาพอยู่นะตอนนี้ก็อยู่ในโปรแกรม Recovery อยู่ในเรื่องของระบบ แต่ก็ลงซ้อมตามระบบนะแต่ว่าไม่ได้ตีบอลเยอะนะครับ แต่ว่าระบบของการรับตบระบบอะไรต่างๆเล่นหมดนะก็ซ้อมกับทีมมาด้วยดีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ยังไม่ได้ให้ตบบอลเยอะแค่นั้นเองครับก็ยังปวดหัวอยู่หนักใจเพราะว่าเล่นเก่งกันทั้งนั้นเลยนะเป็นอะไรที่ น่าชื่นชมแล้วก็ชื่นใจกับเด็กๆ นักกีฬาทุกคนนะก็ มันชี้ให้เห็นถึงความพยายามความเพียรแล้วก็ความตั้งใจความมุ่งมั่นของนักกีฬาทุกคนว่าทุกคนเนี่ยเขา ได้ มีสปิริตแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างคือพร้อมที่จะเล่นทีมชาติกันทุกคนนะต้องตั้งใจกันมาก ตอนนี้เราก็มีกลุ่มของนักกีฬาแต่ละกลุ่มที่เราแยกเอาไว้เป็นกลุ่ม outside hitter setter middle block นะครับ opposite libero ซึ่งในระบบการฝึกซ้อมของเราเนี่ย ทั้ง outside hitter แล้วก็ opposite เนี่ยเราจะเล่นแชร์ตำแหน่งกัน ซึ่งก็เป็นระบบการฝึกซ้อมของเรามาโดยตลอด แต่ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนแต่ก็อยู่ในกลุ่มที่เห็นนี่แหละครับนะวันนี้เราให้ขอยืมตัว <laughs> วันนี้มี2คน ไปช่วย U21 ที่จะลงทีมกับ U19 ตอนนี้กำลังลงทีมกันอยู่นะก็เข้มข้นเพราะว่า U21 กับ U19 ก็เตรียมที่จะชิงแชมป์โลกใน1สัปดาห์เนี่ย พี่ๆน้องๆก็จะลง training match กัน1วัน นะอย่างวันนี้เป็นวันที่ training match อย่าง senior เนี่ยก็จะเตรียมเล่นวันนี้เขาก็วางแผนเตรียมเล่นกับตุรกีนะครับเขาก็ทำเวิร์กช็อปกันนะก็ กลุ่มที่ทำเวิร์กช็อปเนี่ยก็ทำงานได้ดีทำการบ้านได้ดีมากแล้วก็ present ได้ดีมีการ discuss มีการโต้ตอบกันเพื่อความเข้าใจซักซ้อมความเข้าใจกันว่าเขาจะเล่นยังไงกับทีมตุรกีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับโอ้ครับ เนื่องจากว่ากัปตันทีมเนี่ย ปีนี้เราได้หารือกันนะครับเราได้หารือกันในกลุ่มสตาฟโค้ชแล้วก็เราได้คุยกันประชุมกันกับนักกีฬานะครับเราเรียกตอนนั้นชมพู่ยังแข่งไม่เสร็จด้วยซ้ำนะ น่าจะบีมเพิ่งจะกลับมานะแต่เราก็ประชุมกันออนไลน์แล้วก็ได้เลือกนักกีฬาที่จะเป็นกัปตันทีมสำหรับรายการ VNL นะครับเราก็ในกัปตันทีมเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติ ของความเป็นกัปตันนะครับว่า1จะต้องมี ศักยภาพมีขีดความสามารถในการเล่นกีฬาที่ดีนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ ในการเล่นที่ดีแล้วก็มีความเข้าใจในเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มีความเข้าใจใน ทีม High Performance ทั้งหมดเช่นมีความเข้าใจในคณะทีมบริหาร มีความเข้าใจกับทีมสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมวิทยาศาสตร์การกีฬารวมทั้งมีความเข้าใจกับเพื่อนเพื่อนร่วมทีมนั้นทีมของเรานะตอนนี้มีนักกีฬาอยู่3กลุ่มเป็นกลุ่มที่เป็นอาวุโสเป็น excellent player ก็กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มดาวรุ่งที่มาจาก Thailand League ก็กลุ่มหนึ่งแล้วก็เป็นกลุ่มดาวรุ่ง เด็กๆรุ่นใหม่พวก U19 หรือ U21 อีกกลุ่มหนึ่งงั้นคนเป็นกัปตันทีมเนี่ยก็จะต้องมีขีดความสามารถในการ ทำงานร่วมกับคนทุกๆฝ่ายได้แล้วก็คุณสมบัติก็คือมีความเป็นผู้นำความเป็นผู้นำก็คือมีความเสียสละแล้วก็มีความเข้าใจใน ทิศทางการก้าวเดินไปในอีก4ปีข้างหน้าของเราว่าเราจะก้าวไปยังไงแล้วก็มีศักยภาพที่จะโน้มน้าวให้เพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยมาเป็นผู้นำร่วมอันนี้ก็รวมๆกันแล้วเนี่ย เขาก็เลือกเพียวนะเพียวก็เป็นกลุ่มคนที่อายุ ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับจริงๆแล้วเรามีหลายคนเลย ในทีมเนี่ยที่สามารถที่จะเป็นผู้นำได้แต่ว่าคราวนี้ก็ทุกคนก็ตัดสินใจที่จะเลือกเพียวมาก่อนแล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนกันวันนี้ก็ มีการ พบปะพูดคุยกันนะครับมีอดีตกัปตันทั้ง4คนทั้งพี่แป้น พี่แป้นพี่ชมพู่แล้วก็พี่แนนทัดดาววันนี้เราได้เข้ามาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเป็นกัปตันทีมแล้วก็ส่งต่อไปหาเพียวนะครับวันนี้เราประชุมกันเมื่อสักพักเนี่ยครับทุกคนก็ทำงานร่วมกันที่ดีแล้ว ก็จะมีหลายคนเนี่ยมาช่วยเพียวนะครับในการที่จะนำพาทีมของเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จนะก็ทีมของเราก็ พวกเรายังมี core value เหมือนกันเรามีความคิดเหมือนกันเราเป็นทีมที่ จะสร้างความสุขให้กับคนไทยนะเราจะเป็นหนึ่งในอาเซียน แล้วก็เราจะเป็นอันดับต้นของเอเชีย แล้วอยู่ในระดับ World Class ซึ่งทุกคนก็เข้าใจใน core value ของทีมเป็นอย่างดี แล้วก็จะช่วยกันนะครับเคลื่อนทีมของเราไปในปีนี้ แล้วในอีก 4 ปีข้างหน้านะครับ ก็เพียวก็เป็นหนึ่งใน Key Player ของเราที่จะเป็นผู้นำในครั้งนี้ครับ
ค่ะก็ สำหรับ ลีกที่อเมริกานะคะ PVF นะคะก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้นะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับที่ไทยแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะที่ไปเชียร์แล้วก็คอยติดตามผลงานอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับซีซั่นที่ผ่านมานะคะ ที่ได้แชมป์มาก็รู้สึกว่า คิดว่าตอนแรกที่ไปอ่ะถามว่าทุกคนก็จะมีคำถามก่อนแล้วแหละว่าคิดยังไงกับแชมป์นี้อะไรอย่างเงี้ย คิดยังไงกับการที่จะไปเล่นแล้วจะได้แชมป์หรือเปล่า ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้แชมป์เพราะว่าใหม่สำหรับชมเพราะว่าเป็นปีแรกด้วย แล้วก็เป็นการจัดแข่งขันของเขาที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เราก็คิดว่าเราจะลองทำให้ดีที่สุดละกัน เราจะทำให้เต็มที่ของเราละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าในการที่เราจะเข้าไปเราจะเข้ากับทีมได้มากแค่ไหน แต่ว่าพอไปถึงจุดที่เราได้แชมป์อ่ะมันก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันต้องได้แหละ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจในตรงนั้นที่เราได้แชมป์ ความประทับใจจะพูดถึงเสมอเลย เพราะว่า เป็นคนที่รู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากไปที่อเมริกาอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะด้วยการเล่นวอลเลย์หรือว่าการไปเที่ยวใด ๆ ก็ตามแต่นะคะ ก็รู้สึกประทับใจในเรื่องของความเป็น สหรัฐอเมริกาเนาะความเป็นแบบเมืองใหญ่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่เขาจัดการแข่งขันได้ค่อนข้างที่จะแบบว่า น่าประทับใจแล้วก็คนเข้ามาดูก็รู้สึกว่ามาดูวอลเลย์บอลจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เขาตั้งเป้าหมายว่า เขาจะต้องมีเขาเรียกอะไรอะ empowering หรอ อะไร women อะไรสักอย่างอะก็คือพลังของผู้หญิงอะค่ะในการเล่นกีฬามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาตั้งเป้าหมายไว้เราก็รู้สึกว่าเขาอะ บรรลุเป้าหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มากแล้วรู้สึกว่าประทับใจในทุกๆการแข่งขัน ทุกๆการเดินทาง ทุกๆทั้งซีซั่นเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะถูกเลือกแล้วก็ถูกเชิญไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ติดต่อมาว่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เรื่องของการตัดสินใจอ่ะเราขอถามอาจารย์ออสก่อนได้ไหมลองถามสมาคมก่อนได้ไหมว่าจะเป็นแนวทางไปยังไงอะไรเงี้ยแล้วณเวลานั้นก็คุยกันเสร็จสรรพภายใน2 อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องการตอบกลับในเร็วที่สุด แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องให้คำตอบเขาด้วยเร็วที่สุดเหมือนกันก็เลยเลือกที่จะถามอาจารย์ออสว่าอาจารย์ออสมันจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราถูกเชิญแล้วเราก็อยากไปตรงนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ออสเขาก็บอกว่าโอเคได้เลยไม่มีปัญหา สิ่งที่ได้เรียนรู้แตกต่างกันยังไงใช่ไหม สำหรับชมมองว่า ลีกทั่วโลกอ่ะมันสูงหมดเลย มันไม่ได้จำกัดว่า ประเทศนี้จะเป็นลีกที่แบบไม่ได้แบบหวือหวาหรือไม่ได้ดังอะไรมากสำหรับชมอ่ะ ทุกลีกอ่ะมันมีความแตกต่างกันด้วย culture ด้วยวัฒนธรรม ด้วยสไตล์อะไรอย่างเงี้ยยุโรปก็อีกแบบนึง อเมริกาก็อีกแบบนึง เอเชียก็อีกแบบนึง แต่ทุกลีกอ่ะมันเป็นไปในทางเดียวกันก็คือภาษากายภาษาวอลเลย์บอลเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนกัน มันไม่ได้มีความแตกต่างมาก แต่สิ่งที่แตกต่างอาจจะเป็นเรื่องของ organizer แล้วก็เรื่องของผู้ชมที่เข้ามาดูแล้ววัฒนธรรมที่มันแตกต่างออกไป จริงๆทุกคนอาจจะเห็นภาพออกมาว่าเดี๋ยวเจ็บบ้างพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตอนนั้นน่ะ ก็จะรู้สึกว่าขอพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยอย่างเงี้ยเราก็คุยกันแล้วโค้ชอะเขาค่อนข้างที่จะแบบ save นักกีฬาด้วยว่าถ้า you ไม่โอเคเขาจะถามชมทุกวันว่าแบบวันนี้ชมโอเคไหม ถ้าชมไม่โอเคนิดนึงอะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหมเขาก็จะพักซ้อมให้พักแข่งให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า บางแมตช์ที่มีอาการ บาดเจ็บในการแข่งขันแล้วแบบมีพันอะไรมากมายนั้นอ่ะ อันนั้นมีเป็น feeling ที่ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแบบว่ากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นอุบัติเหตุในการแข่งขันที่เจ็บตอนนั้นแล้วมันเจ็บจริง ๆ มันจะต้องแบบ พักไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเหมือนอารมณ์แบบรถล้มอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่า อุบัติเหตุในวอลเลย์บอลที่แบบโอ๊ยเจ็บแล้วแบบ จะสามารถแบบว่า recovery ได้เลยอ่ะมันเป็นอาการบาดเจ็บที่เหมือนรถล้มแล้วต้องแบบฟื้นฟูตัวเองสักพักหนึ่ง ของชมคือสภาพร่างกายค่อนข้างดีชมว่าค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็โชคดีมากๆ ปีนี้ไม่ได้บาดเจ็บกลับมา ใช่ค่ะ
ว่า skill ที่เราได้กลับมาจาก
<laughs> อันนี้ skill อันนี้คือ คิดว่าน่าจะเป็นแบบเรื่องของการแบบแน่นอน แล้วก็เหมือนกับว่าการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากกว่าเดิม แล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวผู้เล่นของแต่ละคน แล้วก็การเลือกคนที่เข้ามาทำคะแนนที่ได้มานะคะ แล้วก็ส่วนเรื่อง skill ต่างๆ เทคนิคต่างๆ เหมือนได้ดึงเอาวิทยายุทธทั้งหมดที่ฝึกมาเอามาใช้ แล้วก็รู้สึกว่าได้โชว์ออกไปได้เห็นแล้วว่า วอลเลย์บอลมันนอกเหนือจาก skill ที่ฝึกมาจริง ๆ มันเกินกว่านั้นจริง ๆ ค่ะ ในลีกครั้งที่ผ่านมา ค่ะ อันนี้ตื่นเต้นมาก เมื่อกี้ก็ประชุมไปแล้วก็รู้สึกบอกว่าบอกกับน้องๆทุกคนว่าตื่นเต้น แล้วก็สัมภาษณ์ครั้งก่อนก็จะบอกว่าตื่นเต้นเสมอ เพราะว่า รู้สึกว่าปีเนี้ยมันใหม่หมด โค้ชก็ใหม่อ่ะโค้ชก็อาจจะเป็นโค้ชแบบอ่ะแต่เขากลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ทราบว่ายังไม่ทราบดีแล้วก็ยังไม่ได้ลึกเข้าไปว่าอาจารย์ออสมีแนวทางอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วชมมาเพิ่งกลับมาแล้วชมก็เลยเห็นรายชื่อ แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นตรงที่แบบว่าน้องๆอ่ะมีตั้งแต่แบบ generation ที่แบบ เยาวชนยุวชนเยาวชนแล้วก็มหาลัย แล้วก็ไปถึง senior ก็คือชุดใหญ่จริง ๆ ที่เล่นด้วยกันมาอย่างเงี้ย แล้วก็กลายเป็นว่ามันตื่นเต้นว่า ชมมากลับมาทีหลังสุดเนาะแล้วชมก็รู้สึกว่าหนูเนี่ยตัวเราเองอ่ะจะทันน้องหรือเปล่าจะปรับเข้ากับการฝึกซ้อมที่เขามีอยู่แล้วอ่ะได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่ challenge ตัวเองมาก
ยังไงครับ
ๆคือจริงๆแล้วอ่ะตอนก่อนไปอ่ะต้องเท้าความต้องให้เครดิต โรงพยาบาลปิยเวชก่อนเลยต้องให้เครดิตโรงพยาบาลที่ทำ MOU กับทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะต้องขอขอบคุณจริงๆเลยค่ะเพราะว่าวันนั้นน่ะได้เข้าการรักษา ได้เข้าการไปตรวจแบบว่า exclusive แบบ special นิดนึงแบบว่าค่อนข้างได้คุยกับคุณหมอว่า เราอ่ะอยากให้ร่างกายของเราอ่ะ ยังสามารถเล่นวอลเลย์ไปอีก 5-10 ปีอ่ะเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยคือซีเรียสมากเพราะว่ามีความรู้สึกว่า ตอนแรกบอกว่าจะหยุดเล่นเหมือนแบบจะพักไปอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆแล้ว passion มันกลับมาก็เลยไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลปิยเวชว่า จะทำยังไงดีคะเราจะมีแนวทางกันแบบไปยังไงดีเราจะทำยังไงแล้วก็ได้ปรึกษากับทางทีมงานของ คุณหมอทางทีมชาติด้วยเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ผลมาบอกว่าพอไปตรวจเลือดตรวจอะไรเสร็จแล้วมันได้มาหมดเลยว่า จะต้องทานข้าวยังไงจะต้องกินอะไรบ้างจะต้องแบบเติมวิตามินหรือจะต้องดูแลตัวเองมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยกลายเป็นว่าพอไปเมืองที่มันแบบเนาะมันครบทุกอย่างอ่ะไปอเมริกามันครบเรื่องแบบอาหารเสริมวิตามินแล้วมันสามารถแบบเติมได้เลยแอดเข้าได้เลยเราต้องการอะไรมันกลายเป็นว่าเหมือนแบบทุกอย่างมันลงตัวมันก็เลยออกมาในสภาพร่างกายที่ไม่ได้รับการบาดเจ็บแล้วก็ทุกอย่างมันก็ดูแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปอะไรเราก็แข็งแรงมากกว่าเดิม
ให้กำลังใจหน่อยแล้วกันครับ บอกแฟนๆให้กำลัง
จริงๆแล้วปีนี้ อยากจะขอกำลังใจให้น้องๆที่มีโอกาสได้รับเลือกเข้ามาทีมชาตินะคะอยากให้แฟนๆทุกคนนะคะให้กำลังใจพวกเรานะคะแล้วก็ให้กำลังใจเด็กใหม่ที่จะขึ้นมาเสริมทัพในวันข้างหน้านะคะยังไงก็เปิดโอกาสแล้วก็ ติดตามรับชมแล้วก็ตามเพจต่างๆตามช่องทางช่องข่าวต่างๆพี่ๆนักข่าวก็ทำงานเต็มที่นะคะยังไงก็อยากให้แฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆต่างประเทศนะคะที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ international fan นะคะก็ อยากให้ทุกคนติดตามและชมแล้วก็เชียร์ประเทศไทยค่ะประเทศไทยทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ยังมี culture เหมือนเดิมมีความสนุกเหมือนเดิมมีความสุขเหมือนเดิมแล้วก็อยากให้ทุกคน ชมเราติดตามเชียร์เราแบบว่ามีความสุขเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่อาจารย์ออสแล้วก็เพื่อนร่วมทีมให้โอกาสในการเป็นกัปตันทีมในปีนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็ เราเรียนรู้มาด้วยกัน หลายปีแล้วค่ะ เราเห็นการพัฒนาเห็นการเปลี่ยนแปลง และเราเรียนเขาเรียกว่าอะไรอะเรียนรู้การเป็นทีมเวิร์กซึ่งหนูมองว่า การที่หนูเป็นกัปตันในปีนี้มันจะส่งผลดีกับหนูตรงที่หนูมีเพื่อนมีรุ่นพี่ที่เขาเคยเป็นกัปตันทีมในปีก่อนๆที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วก็เป็นคนที่ support เราอยู่ข้างหลังค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่พี่ชมก็กลับมาแล้วก็กลับมาแบบสมบูรณ์แบบไม่มีอาการบาดเจ็บหนูมองว่าจะทำให้ฟอร์มทีมของเราอะค่ะพัฒนาขึ้นได้ไวขึ้นค่ะค่ะก็จะแมตช์ VNL ในเร็วๆนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆค่ะเพียวในฐานะกัปตันทีมจะทำหน้าที่ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ